ทะสถิตในดวงใจนิรันดร์ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า สินแสตั้งไคจุ้ย หมอโบ้ สำหรับวันนี้ เราก็ขอนำพาท่านผู้ชม กลับเข้ามาสู่ การทำนายดวงชะตาประจำสัปดาห์ ซึ่งผมก็จะนำเรื่องราวเหล่านี้มาพูดคุยแล้วก็ชี้นำแนวทางให้กับท่านผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับสำหรับช่วงนี้ครับเรายังคงใช้โหราศาสตร์ไทยและโหราศาสตร์จีนในการวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านผู้ชมเช่นเดิมนะครับขอให้ท่านผู้ชมใช้ศาสตร์ทั้งสองอย่างนี้มาทายดวงของตัวเองนะครับดูซิว่าส่วนที่มันมีส่วนคอมมอนกันเนี่ยมันสามารถเอามา พัฒนาและใช้ชีวิตของตัวเราอย่างไรได้บ้างเราไปชมดวงกันเลยนะครับว่าดวงท่านผู้ชมจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับดวงช่วงแรกนะครับที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้มาชมกันก่อนนะครับก็คือว่า เป็นการใช้ดวงตามหลักโหราศาสตร์จีนนะครับโหราศาสตร์จีนเนี่ยจะเป็นอะไรที่ เรียกว่าคลาสสิกเพราะว่าเราใช้พลังของนักษัตริย์ทั้ง12นักษัตริย์ที่โคจรลงมาตามหลักของดวงดาวในช่วงเวลาต่างๆนะครับ ในส่วนแรกที่เราจะพบได้นะก็คือว่า ช่วงนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเป็นช่วงของเดือนกุนนะครับแล้วก็ช่วงของ ปีวอกนะครับฉะนั้นเนี่ยคนที่เรื่องของหน้าที่การงานจะโดดเด่นจะมีอยู่4นักษัตริย์ก็คือนักษัตริย์ปีเถาะปีมะเส็งปีมะแมแล้วก็ปีกุนนะครับทั้ง4นักษัตริย์นี้เนี่ยถือว่าเป็นปีนักษัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องของการงานโดยเฉพาะคนปีเถาะครับถ้าคุณเป็นคนที่ทำอะไรเสียสละเพื่อคนอื่นนะครับด้านงานของคุณก็จะรับการ ตอบแทนผลตอบแทนกลับมาในด้านที่ดีนะครับส่วนคนปีมะเส็งครับหน้าที่การงานของคุณจะเกิดการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปในทาง ที่ดี บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนได้ไปต่างประเทศนะครับในส่วนของปีมะแม่นะอันนี้เห็นได้ชัดนะครับก็คือว่าอาจจะได้เริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆเข้ามา ส่วนคนของปีกุนนะครับเรียกว่าได้รับมอบหมายหน้าที่การงานโดยเฉพาะคุณผู้หญิงคุณจะถูกมอบหมายหน้าที่การงานที่ค่อนข้างโดดเด่นเข้ามา มันส่งผลให้งานของคุณเนี่ยค่อนข้างได้ผลดีอย่างมากนะครับก็ถือว่าเป็นสี่นักษัตริย์ที่มีพลังที่ดีส่วนคนที่เรื่องของงานเรื่องของเสน่ห์จะโดดเด่นขึ้นมานะครับก็คือคนปีมะเมียและคนปีวอกนะครับส่วนคนปีมะโรงปีจอปีฉลูนี่ถือว่าการเงินของคุณจะดี นะครับ เรียกว่ามีเงินก้อนมีเงินคล่องมือบางคนได้มรดกบางคนได้ขายที่ขายทาง อันนี้ก็จะช่วยทำให้ เรื่องราวต่างๆในชีวิตของคุณโอ้หายใจหายคอคล่องคอขึ้นในช่วงปลายปีนี้เลยนะฮะสำหรับคนเกิดปีชวดปีขาลปีระกา3ปีนักษัตริย์นี้ให้ระวังให้ดีโดยเฉพาะคนปีขาลครับทำอะไรให้ สงบจิตสงบใจอย่าวู่วามอย่าทำอะไรเกินเนื้อเกินตัวของคุณนะครับไม่เช่นนั้นอาจจะต้องไปผิดใจกับคนอื่น ทำให้เสียอารมณ์ไปซะเปล่าๆนะครับส่วนคนปีชวดเรียกว่าทำอะไรช่วงนี้เนี่ยยังคงต้อง ระวังเรื่องของการเงินเงินทองจะไหลผ่านมือซ้ายออกมือขวาผ่านมือขวาทะลุกระเป๋าหลังออกไปนู่นเนี่ยนะฮะฉะนั้นการเงินคุณก็ต้องเป็นสิ่งที่ให้ดูให้ดีนะครับส่วนคนปีระกา บางคนต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุบางคนอาจต้องเข้าผ่าตัดนะครับ บางครั้ง อารมณ์ของเราอาจจะพุ่งพล่านแล้วก็ทำให้เกิดเหตุ ทะเลาะวิวาทกับคนอื่นได้นี่คือเรื่องของดวงชะตาที่เราต้องมาดูต้องมาระมัดระวังกันให้ดีนะครับในส่วนของดวงชะตานอกจากเรื่องของ โหราศาสตร์จีนแล้วนะครับโหราศาสตร์ไทยก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่มีความแม่นยำมากๆนะฮะแม่นยำอย่างไรนี่ว่า ถ้าเราดูตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยจะมีดาวโคจร ในดวงชะตาเยอะแยะเลยนะครับเยอะแยะมากมายแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า คนที่เกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ทั้ง7วันเนี่ยก็จะถูกอิทธิพลของดาวแตกต่างกันเข้ามา Impact หรือว่าเข้ามากระทบกับตัวของคุณนะครับ โดยเฉพาะคนเกิดวันจันทร์ในช่วงที่จะถึงนี้นะครับคนเกิดวันจันทร์เรียกว่า คุณจะต้อง เป็นเกมวัดใจของเรื่องราวนะครับบางคนอาจถูกคนหักหลังบางคนอาจถูกเตะตัดขาแต่ว่าอย่าลืมครับเกมชีวิต มันมีอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา มันพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ได้ขอเพียงคุณ มีการวางแผนแล้วก็พยายามให้ตัวของเราเดินไปข้างหน้าอย่าหลงติดอยู่ในเกมถ้าคุณหลงติดอยู่ในเกมครับแน่นอน คุณจะติดอยู่ในวังวนออกมาไม่ได้ สังเกตนะฮะคนวันจันทร์ช่วงนี้คุณถูกดาวอิทธิพลของดาวพุธดาวศุกร์เข้ามาโคจรกระแทก อาจจะเกิดเรื่องขัดอกขัดใจเข้ามาในชีวิตของคุณฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังให้ดี นะครับ โดยเฉพาะคนวันอังคารนะ เขาบอกว่าคนวันอังคารเนี่ยเรียกว่า ช่วงนี้เนี่ยต้องใช้ความพยายามในการดำเนินชีวิต อย่างมาก ทำไมผมพูดอย่างนั้นฮะเพราะว่า กว่าคนวันอังคารจะได้ความสำเร็จสักอย่างหนึ่งในช่วงสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยต้องใช้ความพยายามมาก แต่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อเราได้ ก้าวไปถึงความสำเร็จ บางคนบอกว่าฉันไปไม่ถึงความสำเร็จ คนวันอังคารมีข้อ หนึ่งที่ผมต้องบอกว่ามีความมุ่งมั่นมีความพยายาม หากแต่ว่า คุณลืม ที่จะมองเรื่องราวรอบข้าง เพราะคนวันอังคารมีความมุ่งมั่นมีความรั้นในการที่จะทำอะไรก็ตาม แต่พอคุณมุ่งไปข้างหน้ามากเกินไปทำให้คุณเดินไปข้างหน้ารวดเร็ว จน คุณขาด การประคองคนรอบข้างไปด้วยกัน มันทำให้ สิ่งต่างๆมันไม่มันอ่ะมันไม่สนุกอ่ะ เพราะคุณมุ่งแต่ความสำเร็จมากเกินไปจนลืมคนรอบข้างนี่คือสิ่งที่อยากจะให้กูบอกคุณว่าทุกความสำเร็จมีความสุขเรียงรายรอบข้างทางเดินคุณตลอดเวลา ฉะนั้นขอให้คุณพยายามมุ่งมั่นแล้วก็ฟันฝ่าไปคุณก็จะพบกับสิ่งที่ดี กลับเข้ามาในชีวิตของคุณเอง ส่วนคนวันพุธครับเรียกว่า อยากให้คุณ ลองถอยออกมาครับถอยหลังมานิดหนึ่งช่วงสัปดาห์นี้หลายๆคนโดนอิทธิพลของดาว เข้ามากระแทกเข้ามาค่อนข้างเยอะ คนวันพุธเนี่ยเขาบอกว่าอย่าทำอะไรเกินตัวในช่วงสัปดาห์ที่จะถึงเพราะว่าดาวพุธตกในตำแหน่งประในดวงคำว่าประในความหมายของโหราศาสตร์คืออ่อนกำลัง คุณทำอะไรเกินตัวมากเกินไปพอเราทำอะไรเกินตัวมากเกินไปมันกลับกลายเป็นว่า แทนที่จะประสบความสำเร็จเร็วมันกลายเป็นว่าคุณล้มเหลว คุณจะท้อคุณจะหมดแรงคุณจะรู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่ คุ้มค่าในการทำเลย ถ้าคุณเกิดความรู้สึกนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ มันจะยิ่งทำให้คุณไม่สามารถ เอาชนะหรือ ไปถึงจุดหมายปลายทางที่คุณต้องการได้คุณจะไม่ได้ความสำเร็จ งานของคุณจะไม่เสร็จ คุณจะไม่ได้รับคำชมคุณจะไม่ได้รับสิ่งที่คุณต้องการ ฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่เกิดการทำเกินกำลังของตัวเอง ให้ถอยหลังครับ หยุดสักครู่ แล้วก็รู้จักร้องขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างบ้าง เพียงเท่านี้เอง คุณก็จะได้ความสำเร็จที่คุณต้องการ อันดับถัดไปครับวันพฤหัสนะฮะวันพฤหัสนี้ถือว่า เป็นดาวครูเป็นวันครูฉะนั้น ในความที่เป็นคนที่มีความรู้มีภูมิความรู้สูงกว่าคนอื่น <coughs> ขอไปครับ คนในความที่คุณมีภูมิความรู้สูงกว่าคนอื่นมันส่งผลให้คุณนี่มุ่งมั่นและก้าวออกไปข้างหน้าเร็ว เร็วจนเกินไปเรียกว่า ไม่ฟังเหตุฟังผลจากคนรอบข้าง ไม่ฟังเหตุฟังผลจากคนรอบข้าง ฉะนั้นคนวันพฤหัสเขาบอกว่าจงสงบนิ่งครับ แล้วคุณจะควบคุมให้ทุกอย่างเดินตาม ไปข้างหน้าด้วยสัญชาตญาณของคุณเอง อย่าใช้เหตุผลมากเกินไปนักอย่าใช้ตรรกะมากเกินไปนักให้ใช้สัญชาตญาณหรือเชื่อความรู้สึกของตัวเองบ้าง เพียงเท่านี้คนวันพฤหัสก็จะสามารถ เอาชนะแล้วก็ได้ความสำเร็จเข้ามาทั้งเรื่องการงานเรื่องการค้าเรื่องของความรักทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในเกณฑ์ของตรงนี้ ส่วนคนวันพุธครับเขาบอกว่าวันศุกร์นะฮะเขาบอกว่า วันศุกร์ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างอันตรายเพราะว่าดาวพุธที่เข้าโคจรเข้ามาร่วมอยู่ในเรือนดาวศุกร์ เขาบอกว่าคุณจะไว้ใจคุณจะหลงเชื่อใจคนอื่นมากจนเกินไปจนอาจทำให้ผิดหวังอาจจะถูกแทงข้างหลังอาจจะผิดพลาดสิ่งที่คาดหวังจะล้มเหลว วันศุกร์นี้ค่อนข้างเหนื่อยในช่วงสัปดาห์นี้ฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์ให้ระวังการแบกของหนักด้วยนะการยกของหนักนะอาจจะทำให้หลัง มีปัญหาหรือหลังดอกบางคนเดินทางไกลอาจจะมีปัญหาเรื่องเจ็บหลังหรือเรื่องอุบัติเหตุ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยให้ระวังคุณจะสูญเสียเงินก้อน นะครับ วันศุกร์เป็นวันที่ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตในช่วงสัปดาห์ที่จะถึง อย่าใจร้อนอย่าวู่วามทำอะไรให้ระมัดระวัง ให้ใช้สติในการเดินไปข้างหน้า นะครับส่วนคนวันเสาร์กลับกลายเป็นสิ่งที่ น่าชื่นชมต่างจากวันศุกร์เหมือนฟ้ากับเหว สิ่งต่างๆรอบตัวคุณมันมีห้วงของเวลาที่ตกผลึกและเหมือนผลไม้ที่มันสุกงอม อย่าเพิ่งไปเด็ดฮะคุณรอเวลาให้ผ่านช่วงกลางสัปดาห์ไปแล้วแล้วคุณก็เด็ดผลไม้นี้มามันต้องใช้เวลาในการเก็บเกี่ยว เมื่อคุณเก็บเกี่ยวในช่วงเวลาที่เหมาะสมแน่นอนครับคุณย่อมได้ รางวัล ที่น่าชื่นชมกลับออกมานะครับส่วนคนวันอาทิตย์ครับ ให้ระวังเรื่องของการ ตัดสินใจอะไรบางอย่าง ที่ยิ่งใหญ่แน่นอนฮะ เมื่อคุณตัดสินใจไปแล้วสิ่งนั้นจะเป็นนายของคุณ แต่สิ่งที่เด่นกว่านั้นก็คือว่านอกจากเรื่องของงานหรือการตัดสินใจแล้วเงินครับ คุณจะมีเรื่องเกณฑ์ของเงินก้อนเข้ามา ในช่วงของปลายสัปดาห์ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเงินนี้เป็นเงินที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของเราเป็นเงินก้อนที่เกิดจากการลงแรงของเรา ไม่ต้องลังเลใจที่จะคว้าเอาไว้มันเป็นผลประโยชน์ที่คุณเหมาะสมและควรจะได้แล้ว นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง7วัน นะครับผมมาสรุปดวงให้ท่านผู้ชมฟังอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่า ในดวงของ ทั้ง7วันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาบอกว่าคนเกิดวันจันทร์เกมชีวิตคุณพร้อมแล้วนะฮะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอคนเกิดวันอังคารนะครับทุกความสำเร็จ มีความสุขเรียงรายอยู่รอบตัวเสมอ นะครับวันพุธสิ่งที่เกินกำลังให้ระวังนะครับหากทำมากไปมันก็จะท้อส่วนคนเกิดวันพฤหัสนะครับจงสงบนิ่ง ควบคุม แล้วเดินตามสัญชาตญาณ คนเกิดวันศุกร์ให้ระวังใจนะครับให้ระวังใจของตัวเอง สิ่งที่ผิดพลั้งมันแก้ใหม่ได้ นะครับ สิ่งต่างๆของคนที่เกิดวันเสาร์มันมีห้วงของเวลานะครับจงรอเก็บเกี่ยวเมื่อถึงเวลา ส่วนคนวันอาทิตย์ครับเงินทองเป็นของเราจงคว้าไว้ซะ นะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้มาตามที่คุณต้องการสำหรับวันนี้ครับ ผมหมอโบ้ครับก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ สัปดาห์หน้านะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้านบนนี้นะครับกดติดตาม Subscribe ช่องของเราเพื่อที่ว่าให้เป็นกำลังใจให้พบกันในทุกๆจังหวะที่เราต้องการสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ